คิวเคลือบแก้ววันนี้อีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ Pajero Sport สีดำครับเพิ่งออกมาเมื่อเช้าเลยครับแต่ว่านี่ครับสิ่งที่ ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะฮะก็อย่างที่เห็นครับเราจะเห็นรอยนะฮะเป็น spider web นะครับ อย่างเงี้ยฮะ ทั้งคันเลย เรามาดูกันครับว่า หลังจากเคลือบแล้วขัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมฮะเห็นเลยไหมครับ นี่ครับรอยพวกนี้ครับต้องเสร็จครับต้องจบครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ครับ เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่ง ครับ สำหรับ การเคลือบฟิล์มแก้วรถ Pajero Sport สีดำคันนี้นะฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสมบูรณ์ครับผม ไม่มี ที่ติดอะไรแล้วเรียบร้อย ขอบคุณครับท่านลูกค้าครับให้ความไว้วางใจครับ RPM Car Wash ครับ เป็นผู้ติดตั้งนะครับเครื่องฟิล์มแก้วกับรถของท่านครับด้วยผลิตภัณฑ์ Mega Shield ครับผมสนใจติดต่อครับ RPM Car Wash ครับ 087-5315595 ครับ มิกกี้ครับยินดีให้บริการครับนี่ครับดูทั้งข้างบนข้างล่างบนหลังคานะฮะทำให้ทุกอย่างเลยฮะ รับรองว่า ได้รถไป สบายใจแน่นอนเรามาดูแสงสีเหลืองกันบ้างครับเห็นผมไหมสวัสดีครับ นี่ อันนี้นะครับ ที่ทำให้ท่านเห็นว่ามี spider web อยู่ไหมนะฮะจากที่เห็นนะครับไม่เหลือแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ครับ RPM Car Wash และมิกกี้ครับขอนำเสนอความสวยงามแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ